วันนี้ผมมาดูนกแก้วครับไปดูนะครับ
แพนด้า พี่มาผมยังมีตังค์กับ
เฮ้ยมีแพนด้าเหมือนกันเลย
อยู่บ้านมีหลายสี
อันนี้อันนี้อะไรนะพันธุ์อะไรนะ
cockatiel
cockatiel
มีแพนด้าคนไหน
cockatiel จะมีหลายสี
ผมเลอะเลย คนไหนที่กินมีแพนด้า
ซันสวยแต่แต่ติดที่เสียงอย่างเดียว <laughs> ติดกันอยู่ที่เสียง
อันนี้ sun conure ครับ
ผมรู้อย่างหนึงว่ามันจะมีพันธุ์หนึ่งอ่ะที่เขาห้ามเลี้ยงนอกจากต้องมีใบ
เดี๋ยวเขาทำตัวต่อให้ใหม่
เพราะว่าบูมาคอ นกสีฟ้าล้วนฟ้า
เหลืองไปเลย
แม่แชมป์หนูได้ยินว่ามันจะมีนกแก้วตัวหนึ่งที่ไม่สามารถเลี้ยงได้หรือหรือนั้นได้ นอกจากมีใบ
ใช่มาคอก็ต้องมีใบ
บูมาคอ
นั่นแหละไอพวกมาคอทั้งหลาย
แสนอับบางตัว อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยตีม
ไหนครับ อ่ะมา จะมานะ
ไปดูเลยอ่ะ ตายแล้ว
จะมานะ
ไม่ได้ ไปกิน
ตัวประมาณ
ตัวไหน
เจ้า เจ้าแม่ เจ้าเจ้าเจ้า ไปพรุ่งนี้สาวขึ้นรถก่อนไปคุยกันที่รถ สามสิบแปดสามสิบเก้าสี่สิบ
โอ้ฟ้าลักษณะของเพื่อนคนเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นอะไรบ้าง
เอาหลบเอาหลบหลบกันหน่อยครับ
ลบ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 เอาไป
สี่สิบแปดสี่สิบเก้าห้าสิบห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองห้าสิบสาม
เนี่ยคันนี้แหละคันนี้แหละ
ห้าสิบห้าห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดห้าสิบเก้า
ลูกขับไป
ตาเป้า ตาเป้าตาเป้าเป้าเป้า เอ้ยดูหน่อย
ว้าว amazing
โอ้อาซีมันกลัวอะไรวะ
ไหน
โอ้สัตว์ ไอ้นี่ด้วยอ่ะ
เดี๋ยวป้อนเดี๋ยวป้อนมาเฮ้ยขึ้นหน่อย
อย่า
เพิ่งจับร้องหน่อย
ไป ไปไปต่อยกัน
หน่อย
ไม่ได้รู้จักคนนี้
อุ้ย โอ้ยอย่าลอยหิว
แชมป์ต่อย ไม่ได้ต่อย ต่อย
แชมป์
เอาไปดูว่าพี่
ผมเพิ่งรู้เนี่ยขนมันกันน้ำ
เอาเหรอ
เออบ้างรู้ดิ เนี่ย
สามจุดหนึ่งศูนย์
เดี๋ยวน้ำใส่หัวมันได้งอก เนี่ย เนี่ย ป้าเห็นไหม
แล้วเจ้าของไปไหนแล้ว
เนี่ย
มันตอนแรกมันอยู่บนต้นไม้มันไม่ยอมลง มันเจาะจง
อ๋อมัน
มึนเลยฮันเตอร์เอ้ย
มึนนี่ รอด
มันโดนมันโดนตรงตรงพอดีเลย
แล้วมันสงสัยเอาหัวลงอ่ะ
ถ้าเอาเท้าลงก็อยาก สมมติว่าถ้าเท้าลงไม่
เดี๋ยวลองกลับไปคุยกับลูกชายก่อนถ้านั่นไงเดี๋ยวคืนนี้ทักไป
พลอยอย่าดื้อ พลอยมาเล่นนี่
บอกบอกราคาเท่าไหร่แป้ง
สองพันสอง
กินแล้วกับมือ
พามาดูนกไม่ได้พามาเล่นเดี๋ยวพากลับบ้านเลย
ไอเตอร์มันลงต้นไม้ตอนไหนไม่รู้
หนูก็ยังเห็นเห็น
พูดอย่างนี้ไหม
เขาชะลอนะไม่ใช่ไม่ชะลอมอไซค์นะ
แต่ถ้าไม่ชะลอนี่สงสัยคงเจ็บกว่านี้
ใช่นี่ ตายร้องไห้
โอกาสกันแล้ว
ตายแล้วเอา
เดี๋ยวเพื่อนได้อ้าว
หัวล้านเลย
ทำไมทำไมมันกัดกันนะ
เลยบอล
เจ้าของ
ไอ้ไอ้ไอ้
ไอ้อยู่ไหนอะ
ไอ้เพื่อนเลย
พยายามจะกัด
มาที่นี่
ไม่ออก
มาที่ที่หลังปั๊มไหนครับ
มันหักหมดมั้ง
รถนะรถนะ
ปูนอย่าเล่นน้ำปูน
ลูกนกเนี่ยลูกนกเรา ครับพี่ก็มาคุยดิ
เด่นเนี่ยแมวเลย
แมวบ้านผมก็มีนะ
ชันกันแล้วครับ
แต่หมาบ้านหมาบ้านผมไม่กล้าเลยนะเมื่อก่อนมันกัดไก่ใช่ป่ะ ผมก็เตะนะ แล้วแบบมองหน้านี่ ไอ้นี่เลยมันเราต้องแบบ เราไม่ได้โหดแต่ว่า เราต้องรู้ว่า นกก็ไม่กล้า กระต่ายก็ไม่กล้า ก่อนจะเลี้ยงกระต่าย กระต่ายออก
อ่ะแล้วมันมันจะบินยังไงอยู่บ้าน
เดือนหนึ่งแป๊บลูกยังไม่ทัน ลูก ยังไม่ทันโตเลยออกอีกแล้ว
ไม่ธรรมดานี่ต้องรอให้ลูกมัน
แต่ว่า
ก่อนแล้วต้อง
เป็นมือกล้อง
โอ้ยขายหมึกวันเดียวก็ ซื้อนกได้หลายตัวแล้วหมึกเลยนกหนึ่ง
ไม่ใช่ไม่ฝ่ายงั้นกลัวว่าลูกเอาไปแล้วมันจะเลี้ยงไม่ได้ไม่ใช่
ให้ได้
ต้องดูดูถามว่าว่าเขา
มีอะไรให้เจาะหลังที่หลังนะฮะ
ชีวิตมันได้
จะไปขายติมด้วย
เอาคุยกับนกหน่อยครับ
ถ้านกโตแล้วเรา
เพราะว่าเราไม่ได้อยู่บ้านเดียวกัน
อะไรให้เจาะที่หลัง
แม่กับลูกอยู่
ออกมามันอยู่ที่ไหน
อันแน่อันแน่ มีขยับ
อย่างนั้นแม่
ถ้าป่วยถ้าป่วย
จิ๋วจีจิ๋วจีดูดี
ไปแล้วไปแล้วเกาะปาก
ตั้งชื่อก็เจ้าของเป็นคนตั้งแหละเจ้าของจะใช้ชื่ออะไร
ก็ให้ อย่างเดียวอ่ะกลัวอย่างเดียวแมว อะไร
ถ้าเป็นตาตายถ้าอะไรตัวไหนที่เลือกไว้ตายก็เอาตัวตัวสมมติไอ้ตัวนี้เลือกตัวนี้ตัวนี้ตายค่ะ ตายตายตาย
โอ้ยเขาได้สองอัน
ไม่ใช่ว่า
มันกัดอยู่แล้วครับ
พี่ฝึก
เฮ้ย กัดอะไร กินอะไร
โอ้เขาจะยอดสองอันแล้วนะ
กินสายสร้อยครับอันนี้ งงไหมล่ะ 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 งงไหมล่ะ
ใครได้ลูกอะไรต้องทำ
หน่อย
เฮ้ยไม่ได้อะไรเลยโชคดี
เป็นไง งง
อะไรกันหนาเนี่ย
เป็นไง งงไหมล่ะ แชมป์งงไหมล่ะ
อะไร
หรือมันกัดใหญ่แล้ว
ไอ้ปูน
มันกัดใหญ่แล้ว กัดใหญ่แล้วครับ
หามากกูโยนใส่หัวแชม
ไปไหน ไปไหน
โอ๊ย
เขาบอกว่านกตาย
เอ้ย
ไก่ไม่ครับไก่
ครับสมาชิกเราเริ่มเยอะแล้ว
จะไปแล้วครับ
เด็กๆมากันเพียบเลย
จะกลับแล้วไก่
ลาบแล้วปูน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 
ลำไฮลิด ลำไฮลิด ป้าบ่อยป้าบ่อยมาเลยนะ
มาแล้ว
ปล่อยเลย
จะปลาฉลามปลาฉลาม
จะปล่อยเดี๋ยวปล่อย มันปล่อยไม่ได้หรอฉันอะ
เออ เฮ้ยอย่าอย่า เดี๋ยวปลาฉลามขึ้นไม่ได้ไปเล่นปลาฉลามแล้วนะปลาฉลามขึ้นไม่ได้ ได้ ไม่ได้ได้ต้องจระเข้เท่านั้นเนาะ
ลงมา
แชมป์ลงมา
เออคุณดิ
แชมป์
คุณเป็นแบบเฮ้ยน้ำเปล่า
เฮ้ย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 
ไอ้ใช่เลย
ไอ้เจ้าไอ้เจ้าน้ำหมดเลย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  แม่ฉันทำไมไม่ปล่อยมันเหรอครับ
ไอ้ยา
เอาไว้พอกิน
รถเยอะเดี๋ยวมัน landing ตัวเมื่อกี้
ไอเนี่ยมันจะบินออกไปอย่างเดียวเลย
เอายานะ
ไอตัวเนี้ย
ปลาฉลาม เฮ้ย เฮ้ย
แม่ลงมา
เหมือนลูกลิงเลย
ไปเล่นตรงนู้นเลย
ไอ้บ้า
คุณ
มาน้องน้องนี่ครับคุณปลาฉลาม
ไป
อ่ะบอกดิสวัสดีบ๊ายบายถอยหลังอีก โอเค
ล้ำไม่ ล้ำไม่ลิ
มาผมออกไปเลย
อ้ามฟ้าตัวนี้มันเหมือนมันอยู่บนหูนะ อันเนี้ย เหมือนใช่ไหมฟ้าอย่าพ่วงมาหน่อย
อ้าว สวัสดีเพื่อนๆหน่อย
ม้ามันดูเหมือนหัวแบบนี้
อ้าวอยู่แล้ว
เนื้อ วันนี้ครับไปก่อนนะครับบ๊ายบาย นี่นี่ ถือว่าถือว่าโดนหัวไหม โดนใช่ไหม
คุณวอก บุญวอก